คือเลขหนึ่งเว้ยเนาะ นี่ นี่ มันนี่ นี่ นี่ แถวนี่มันมีเลข
เลขลอตเตอรี่วะ
นี่ห้า
นี่แม่อบ
ลอตเตอรี่บ่แม่น
มันมีก็ห้าน่ะ นี่ห้า
ตาดีแท้ เออ ห้าวะนี่
ห้าหยัง
มีแต่ห้า
ห้าหยังมึงวะ
57
นี่ นี่ เห็ด ผ้าๆ มัน ห้าหยังมึงวะ
จักห้าหยังดอก ห้า ห้า ตัวนี้เห็นห้า
โชคให้ลาภ
โชคให้ลาภ ว่าเลขหยังวะ
นั่งจอดแล้วเหรอ นั่งเห็น
บ่เห็นนำนี่ก็ให้มันออกอยู่ในใบลอตเตอรี่ลูกเด้อ ย่าปู่เอ้ย ขอโชคนำแน่ สวัสดีค่ะ ขอโชคนำแน่
ให้โชค
ขอหวย
จำคือเลย เลยจอด กำลังสิลงไปนะ
ปลาเผามันอยู่ใน
อบตัวนี้ อบตัวนี้
สิไป
อบตัวนี้
หาพนาได้นี่
ปลาเผามันอยู่ในน้ำติ
หายัง
ยังเต็มติ เต็มแห้งบ่เต็ม
โอ้ย เต็ม เต็มแล้วนี่
โอเค โอเค
57
เดี๋ยวโทรบอกเขา
เห็นแต่ห้ากับเจ็ด
เห็นแต่ห้ากับเจ็ด
โทรมาสั่งว่าให้หาถ่านให้แน่
ไปซื้อเขา
หลายคือเขาหลายนะ
ไปซื้อน้ำ
ปิ่นทองแดง แดงนะจับปิ่นทองมันก็ใช่
เออ เบิ่ง เบิ่งปิ่นทอง
ปิ่นทองมั่งล่ะ
อุ้ม อุ้ม
เฮ้ย โยม
อุ้มแม่
โยมมือเลยนะ
มันแห้งเร็วได้
ตายเอาใกล้ๆ แล้วกันลองเพื่อนบอกมือไหนบอก
มือนี่วะนี่
เออ มือจะไหน
เห็นแต่ตัดหน้ารถนะ
ไปยังว่าดวงให้เด้
เออ บ่เห็น
เออ นั่นไงแล้วกันเลย
เห็นแต่เลขห้ากับเจ็ด
ไป ไปปล่อย พ่อเอาไปปล่อย
ไม่เห็น เออ นั่น เออ นั่น ไป ไป
จับได้เลยเด้
นั่นแหละ
เออ จับจังสั่นละ
จับได้เลย
อุ้ม จับแน่นๆ ได้
ไปให้โชคให้หมานเด้อ
เร็วเร็วเร็ว
จับแน่น
ๆ เห็นหากับเจ็ด ว่ายังบ่ไปลงน้ำ มันก็ลงขึ้นดอก
ไปลงน้ำไป เออ ลงน้ำเด้อ ย่าปู่ มานำนี่รถสิชน เออ ลงไป เออ รถสิชน มานี่นี่ ไปแล้ว